บ่ได้ฝากเงินขอกัน
เจ็บ
ปีหรอก
ก็ทน ช้ำก็จะทน
บ่ว่าโอ้เดือนนี้ต้องส่งลูกกันนะมันนี่มันนั่น
รักเธอจนไม่มีหัวใจให้ใคร ก็อย่างที่รู้ รู้เธอมีคู่ใจ ฉันก็ยังไม่วายปักใจหลงไหลในเธอ หลอกทำไม รักฉันทำไม ทั้งที่ใจเธอมีเขาเป็นคนครอง อยากบอกว่าเธอ รักฉันเพียงเธออยากลอง ได้ดังใจปองกลับมองข้ามไป เกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน เกลียดนักมาหลอกกัน เธอทำกับฉันเจ็บช้ำอย่าบอกใคร รักก็สุดรัก ไม่อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ ทั้งรักและทั้งเกลียด สุมแน่นใน หัวใจ สุดช้ำ
เอาไปจบไป จบแล้ว
ชื่นชีวันเมื่อเราคบกัน คล้ายเพื่อน แต่ดูเหมือนมีสิ่งเร้าใจ ไว้วัน ปล่อยให้รุมสุมสวงนานวัน เปลี่ยนเป็นฉัน รักเธอ ไม่เคยเผยความในใจ หากวันใด เผยใจ กลัวเก้อ เฝ้าคอยแต่หลง ละเมอ ยามเมื่อเธอจากไกล อยากให้เธอได้มองเห็นใจ ฉันหน่อย แต่เพียงน้อยคือหนึ่งมิตรเคยชิดใกล้ จะคู่ควรเสมอเธอเพียงใด สุดแต่ใจ ของเธอ
ถูกเขาอยู่ความรัก